การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีเมถุนครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับหากคุณไม่มั่นใจนะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีเมถุนหรือว่าราศีใดนะครับสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาดูให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดครับก่อนที่จะมาเริ่มทำนายดวงชะตากันนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับและในครั้งนี้ครับเราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนครับต้องบอกว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องฝ่าฟันนะครับเรามาดูในเรื่องที่ชาวราศีเมถุนนั้นจะต้องฝ่าฟันกันก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องที่ชาวราศีเมถุนจะต้องฝ่าฟันในเดือนกันยายนนี้ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคต่างๆในเรื่องของการทำงานครับในเดือนกันยายนนี้จะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาเยี่ยมเยียนเจ้าชะตาราศีเมถุนนะครับไพ่เจ็ดคทาเนี่ยเราจะพูดถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนเจ้าชะตาราศีเมถุนครับโดยที่ราศีเมถุนนั้นต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับอยู่ในจุดที่มีความพร้อมในการที่จะจัดการกับปัญหาเรียกได้ว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์ซึ่งจะส่งอิทธิพลในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างมากในเดือนกันยายนนี้จะพูดถึงการที่ให้ระวังครับความกังวลในจิตใจครับชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้นะครับกับความกังวลความไม่มั่นใจในจิตใจของคุณครับเรียกได้ว่าเมื่อมีปัญหาเข้ามากระทบใจชาวราศีเมถุนครับสิ่งแรกที่ชาวราศีเมถุนจะต้องทำคือจะต้องเชื่อมั่นในความสามารถในพลังของตัวคุณว่าคุณสามารถที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆได้นะครับและเอาชนะปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นะครับปัญหาที่ชาวราศีเมถุนจะต้องเผชิญในเดือนกันยายนนี้ไม่ได้มีอะไรที่น่าวิตกกังวลมากนักแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือชาวราศีเมถุนนั้น ให้ความกลัวครอบงำมากจนเกินไปนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความกังวลใจครับปัญหาส่วนหนึ่งจะมาจากความกังวลภายในจิตใจที่มันทำให้ปัญหานั้นตัวใหญ่ขึ้นมากกว่าที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเมื่อได้ไพ่ใบนี้นะครับในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมถุนจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับรวมถึงไพ่ราชินีแห่งจันทร์นั้นยังจะพูดถึงการที่ชาวราศีเมถุนครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆจากเพศตรงข้ามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสองแรงแข็งขันครับแรงหนึ่งมาจากสติปัญญาและกำลังของชาวราศีเมถุนเองอีกแรงหนึ่งมาจากความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับเรียกได้ว่าชาวราศีเมถุนก็จะผ่านพ้นนะครับช่วงเวลาแห่งอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีครับและที่สำคัญนะครับช่วงเวลาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนไม่นานครับแล้วดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับไพ่สามคทาจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนว่ามีเกณฑ์ที่การทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับจะประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับใครที่เจรจาต่อรองธุรกิจหรือว่าทำการตกลงใดๆในเรื่องงานก็ต้องบอกว่าผลออกมาจะเป็นที่น่าพอใจชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานมองเห็นโอกาสที่ดีหรือว่าได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับในเดือนกันยายนนี้ขอเพียงแต่คุณนั้นเชื่อมั่นในตัวคุณเองและพาตัวคุณเองนั้นก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆครับ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่ดีในดวงชะตาการงานของคุณแต่คุณต้องเริ่มต้นจากความมั่นใจในตัวคุณเองครับเอาละครับดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่อีกหนึ่งดวงชะตาอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือดวงชะตาการเงินครับมาดูกันว่าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ชาวราศีเมถุนจะมีดวงชะตาการเงิน เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับในเดือนกันยายนนี้ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาครับมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับเรามาพูดถึงเรื่องที่ดีกันก่อนนะครับในเดือนกันยายนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนนั้นเรียกได้ว่าจะต้องมีวินัยทางการเงินให้มากแล้วก็มีเรื่องให้คิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับแต่เรื่องที่ดีก็มีอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเวลาแห่ง การที่ชาวราศีเมถุนนั้นจะค้นพบวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับการเงินของตัวเองให้ไปในทางที่ดีครับผ่านโอกาสใหม่ๆนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆบ้างนะครับที่ผ่านเข้ามาทางช่องทางเดิมที่คุณนั้นทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่คุณนั้นทำอยู่หรือจะเป็นการมองหาอาชีพเสริมมองหาการสร้างรายได้เสริมก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับที่จะนำพาชาวราศีเมถุนนั้นไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับในขณะเดียวกันครับชาวราศีเมถุนบางท่านก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้นะครับต้องบอกว่าสิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะต้องระวังให้มากก็คือไพ่ ห้าคทาครับไพ่ห้าคทาเนี่ยจะพูดถึงการเตือนให้ระวังนะครับ ค่าใช้จ่ายจุกจิกบางอย่างนะครับที่เมื่อรวมๆกันแล้วนะครับจะกลายเป็นภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่สร้างปัญหาให้กับชาวราศีเมถุนได้รวมถึงให้ระวังของใช้ใกล้ตัวครับที่มีเกณฑ์จะต้องเสียต้องซ่อมหรือสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีเมถุนจะต้องจัดสรรการเงินให้ดีมีวินัยทางการเงินให้มากครับเพื่อที่จะผ่านเดือนกันยายนนี้ไปได้ด้วยดีในเรื่องของเงินเงินทองทองครับ เอาละครับชาวราศีเมถุนในดวงชะตาการเงินถ้าพูดถึงเรื่องของ ดวงชะตาการเงินที่มาจากการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้แย่ซะเลยทีเดียวนะครับจะมีปัญหาบ้างแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองรอชาวราศีเมถุนอยู่ครับส่วนเรื่องของโชคลาภครับต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนในดวงชะตาการเงินที่มีความเกี่ยวพันกับโชคลาภในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นั้นไม่โดดเด่นครับเพราะฉะนั้นใครคิดจะเสี่ยงโชคก็เอาแต่พอดีนะครับเอาแต่พอสนุกนะครับแล้วก็อย่าหมกมุ่นนะครับจนเกินไปนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนนะครับว่าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ชาวราศีเมถุนจะมีดวงชะตาความรัก เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเดือนกันยายนนี้ครับเป็นเดือนที่ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนนั้นต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาเจอกับเคราะห์ในเรื่องของความรักนะครับบางคนจะได้รับนะครับ ความเสียใจที่มาจากคนรักนะครับบางคนจะเจอกับปัญหารักสามเศร้ารักซ้อนนะครับบางคนจะเจอกับความบาดหมางในความสัมพันธ์ความไม่เข้าใจกันที่จะเกิดขึ้นนะครับบางคู่จะเจอกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้จะคบต่อก็ไม่มีความสุขนะครับในเดือนกันยายนนี้ครับสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความทุกข์ของชาวราศีเมถุนที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นอดทนนะครับแล้วก็รอคอยช่วงเวลาดีๆที่จะมาถึงบางทีปัญหาบางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้มันได้ทันทีต้องปล่อยเวลาให้ผ่านไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเราได้คิดอะไรมากขึ้นนะครับบางทีเราจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการที่จะจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือว่าจบลงได้ในแบบที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะครับในไพ่บทสรุปของดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนครับต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งคทานั้นจะพูดถึงดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ชาวราศีเมถุนต้องเผชิญเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็เรียกได้ว่าชาวราศีเมถุนจะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้นะครับในแบบที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ก็เอาใจช่วยชาวราศีเมถุนให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับจะได้ก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคนโสดนะครับไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครนะครับหากคิดจะเริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่ขอให้ดูให้ดีดูให้แน่ใจนะครับแล้วก็ให้มั่นใจจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นก็รอไว้ผ่านพ้นกันยายนนี้แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนก็จบไปครับก็ขอให้คำทำนายในวันนี้นะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจนะครับให้ทุกคนนั้นนะครับใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและจงจำไว้เสมอครับว่าคำทำนายเป็นเพียงแค่แผนที่นำทางในอนาคตของเราเท่านั้นคนที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินในอนาคตก็คือตัวของคุณเองจงเลือกในแบบที่คุณเป็นนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีเมถุนทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ